หลายปีผ่านไป โต้งเติบโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่น เงาแห่งความทรงจำจากหมู่บ้านร้างยังติดตามเขาไม่คลาย ทุกค่ำคืนเขาจะฝันซ้ำ ฝันถึงดวงตาแดงฉาน และเสียงกระซิบจากความมืด คืนนี้ก็เช่นกัน เขาลืมตาขึ้นจากฝัน ร่างกายเต็มไปด้วยเหงื่อ ร่างในเงายังคงพูดกับเขา เจ้าเห็นข้าใช่ไหม โต้ง เจ้าจำข้าได้หรือเปล่า โต้งรีบลุกจากเตียง มองไปที่กระจกในห้องนอน และเงาที่สะท้อนกลับ ยิ้มตอบเขาอยู่ อย่ากลับมาอีกเลย ได้โปรด โต้งพูดเบาๆ1 สัปดาห์ต่อมา โต้งได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจากบุรุษไปรษณีย์ไม่มีชื่อผู้ส่ง แต่เป็นลายมือที่เขาเคยเห็นมาก่อน เขารีบเปิดซอง ข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นเล็กๆ ที่เขียนด้วยหมึกจางๆว่า มันยังอยู่ โต้งมือสั่นใจเต้นแรงทันที ความทรงจำไหลกลับมา และเขารู้ทันทีว่าใครเป็นคนส่ง ยายจัน หญิงชราที่เขาคิดว่าอาจจากไปแล้ว เขาหยิบจดหมายนั้นแนบอกแน่น เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าต้องกลับไป ราชาของเรารออยู่ วันรุ่งขึ้น โต้งตัดสินใจเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านร้าง ด้วยรถไฟสายเก่าที่ไม่มีใครใช้ เขานั่งเพียงลำพังในโบกี้สนิมเขรอะ เสียงล้อเหล็กเสียดรางดังกึกก้องในความเงียบ ขณะรถไฟวิ่งผ่านป่าทึบ เขาเห็นเงาดำวิ่งผ่านกระจกข้างหน้าต่างเบาะฝั่งตรงข้าม เหมือนใครบางคนกำลังกระโดดไปมานอกขบวน เรากำลังเข้าใกล้มันอีกแล้วสินะ โต้งพึมพำ ทันใดนั้นเบาะหลังของเขาส่งเสียงข่วนเบาๆ เหมือนเล็บหรือฟัน เขาหันขวับไปมอง แต่ไม่มีใคร แต่กลิ่นคาวเลือดจางๆลอยมากับลมที่ลอดหน้าต่างเข้ามาอย่างแผ่วเบา โต้งลงจากรถไฟแล้วเดินเท้าลัดเลาะเข้าสู่เขตวัดเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี เสียงใบไม้แห้งกรอบใต้ฝ่าเท้ากับกลิ่นอับของศพเก่าคละคลุ้งในอากาศ เขาเดินเข้าไปช้าๆ พลางส่องไฟฉายไปรอบตัว และนั่นเองเขาเห็นรอยเท้าไม่ใช่ของคน แต่เป็นรอยเท้าที่มีนิ้วเท้ายาวแหลม เป็นสี่แฉก ลากยาวเข้าไปในโบสถ์ มันกลับมาจริงๆ โต้งพูด ขณะที่โต้งก้าวเข้าใกล้เจดีย์เก่า เขาได้ยินเสียงขูดข่วนจากด้านบน เขาเงยหน้าขึ้น เงาร่างขนาดใหญ่เคลื่อนไหวอยู่บนยอดเจดีย์ มันสูงเกินมนุษย์และมันกำลังจ้องมาที่เขา ก่อนที่เขาจะกรีดร้อง เงานั้นกระโดดหายไปในเงามืด โต้งตะโกน ใครน่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้ เมื่อเสียงหัวใจเต้นดังแทบระเบิดในอก โต้งหันหลังจะวิ่ง แต่เสียงกระแทกไม้เท้าก็ดังขึ้นเบื้องหน้า หญิงชราร่างเล็ก ผมขาวโพลง ใส่ผ้าถุงเก่าๆ ยืนถือไม้เท้าดำ ยายจันยังมีชีวิต เธอไม่ได้แก่ลงเลย แต่สายตาเธอกลับลึกและหนักแน่นกว่าที่โต้งเคยจำได้ มันไม่เคยจากไป แต่มันก็รอเจ้ากลับมาเช่นกัน ยายจันพูด ยายจันพาโต้งเดินลึกเข้าไปในเขตหลุมศพเก่าใต้ต้นโพ กลิ่นเหม็นเน่าโชยขึ้นจากดินเปียก เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นจากใต้พื้น โต้งหยุดเดินทันที เสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงแต่มันเรียกชื่อเขา โต้งเจ้ากลับมาแล้ว โต้งพูดเสียงสั่น ยายจันเสียงนั้นมัน พวกที่ถูกมันกินยังร้องขอการปลดปล่อยอยู่ใต้ดินนี้ ยายจันพูด โต้งเดินไปสะดุดเข้ากับกระจกเก่าที่แตกร้าววางอยู่บนพื้นวัด เขาก้มลงมองภาพสะท้อนกลับไม่ใช่ตัวเขา มันคือเด็กชายในชุดนักเรียนเปื้อนเลือด เด็กคนนั้นยิ้มให้ก่อนภาพจะกลายเป็นกรงเล็บที่เลอะเลือด พุ่งทะลุกระจกออกมา โต้งร้องลั่น ยายจันกระชากเขาถอยหลังทัน กระจกแตกเป็นเสียงเสียง ทิ้งไว้เพียงหยดเลือดจางๆ บนพื้นดิน ยายจันพาโต้งมายังโบสถ์ที่เคยเป็นที่ต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับเจ้าปีศาจหนูราทู ยายจันหยิบผ้าสีดำออกจากห่อเก่าข้างในคือหินดูดเสียง เธอบอกว่าเสียงของปีศาจสามารถหลอกให้ฆ่าตัวตายได้ และคืนนี้เสียงของมันจะเริ่มก่อนเงาจะมา ถ้าเจ้าได้ยินเสียงแม่เจ้าอย่าขานตอบเด็ดขาดยายจันเตือน แต่แม่ผมตายไปแล้ว โต้งพูดเบาๆ ค่ำคืนท่ามกลางความเงียบในโบสถ์ร้าง โต้งนั่งอยู่ใจกลางโบสถ์ ทันใดนั้นเสียงของแม่เขาดังขึ้นจากหลังม่านพระ โต้งลูกรักช่วยแม่ด้วย เสียงหวานปนสะอื้นเหมือนจริงเกินไป มือของโต้งเริ่มยื่นไปหาเสียงนั้นอย่างไม่รู้ตัว ยายจันตะโกน อย่านั่นไม่ใช่แม่เจ้า โต้งสะดุ้งมือหยุดกลางอากาศ ดวงตาเบิกโพลง เสียงหัวเราะต่ำดังขึ้นจากทุกมุมของโบสถ์ ม่านถูกฉีกกระชาก เงาดำมหึมาโผล่ออกมา ดวงตาสีแดงลุกวาว ร่างนั้นสูงเกือบ2 เมตร ลำตัวเหมือนหนูยักษ์ ผิวดำเงาเหมือนควัน กรงเล็บแหลมแวววาว และที่ปลายหางแหลมเหมือนเคียว ข้ารอเจ้าอยู่ทายาทของข้า ราทูปีศาจหนูพูด ไม่นะ มันยังไม่ตายจริงๆ โต้งพูดอย่างตกใจ ยายจันโยนหินดูดเสียงลงกับพื้น มันแตกออกเป็นเสียง พลังบางอย่างระเบิดออกมาด้วยแสงสีฟ้า ราทูชะงักเล็กน้อยก่อนยิ้มอย่างเย้ยหยัน ข้าเคยผนึกเจ้าได้ข้าจะทำอีกครั้ง ยายจันพูด คราวนี้เจ้าผนึกทายาทของข้าไปด้วยไม่ได้หรอกราทู ปีศาจหนูพูด โต้งหันมามองยายจัน แววตาเขาสั่นไหว ความจริงบางอย่างเริ่มกระจ่าง ราทูเอื้อมกรงเล็บมายังโต้ง แต่มิได้ทำร้าย กลับลูบเบาๆที่ไหล่ทิ้งรอยสัญลักษณ์สีแดงไว้ที่อก ยายจันถลันเข้ามาขัดขวาง แต่ถูกแรงจากเงาผลักกระเด็น โต้งยืนตัวแข็ง ร่างกายสั่นสะท้าน เลือดของข้าอยู่ในตัวเจ้า เจ้าไม่อาจเป็นมนุษย์ได้อีกแล้ว ราทูพูดเสียงเย็น ข้าไม่อยากเป็นปีศาจโต้งพูดเสียงสั่น ยายจันกัดปลายนิ้วตนเอง เขียนอักขระเลือดบนพื้น แสงเวทโบราณลุกโชติช่วงกลางลานโบสถ์ เธอเปล่งเสียงภาวนาที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่อากาศรอบตัวราทูเริ่มแหลกสลาย ข้าจะปิดประตูแห่งเงา แม้ต้องแลกด้วยชีวิต ยายจันพูดเสียงหนักแน่น อย่ายายจันโต้งตะโกน เสียงกรีดร้องของราทูดังแทรกฟ้าร้อง แสงจากวงเวทเปล่งพลังสุดท้ายก่อนแตกสลาย เงาของราทูถูกดูดกลับไปยังใต้พื้นโลก แต่ตราแดงยังคงอยู่บนอกของโต้ง ตราบใดที่เจ้ายังมีลมหายใจข้าก็ไม่เคยจากไป คำพูดสุดท้ายของราทู ยายจันฟื้นขึ้นมาอย่างอ่อนแรง ร่างซีดขาว ริมฝีปากแตก เธอยิ้มบางๆให้โต้งก่อนหยิบถุงผ้าขาดๆจากอกเสื้อ ข้างในคือเมล็ดไม้สีดำเพียงเมล็ดเดียว นี่คือดวงตาแห่งแสง ถ้าเจ้าปลูกมันในที่มืดที่สุด มันจะเฝ้าเจ้าแทนข้า ยายจันบอกเสียงแผ่ว ยายจันอย่าทิ้งผมไป โต้งพูดเสียงสั่น โต้งเดินลุยป่าเข้าไปยังโพรงมืดใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เขาเคยเห็นในฝัน เขานั่งลง ค่อยๆขุดหลุมเล็กๆ และวางเมล็ดนั้นลง ทันทีที่ดินกลบแสงสว่างอ่อนๆแผ่ซ่านขึ้นจากพื้นดิน เสียงกระซิบที่ตามหลอกเขาหลายปีเงียบลงในทันที ฉันจะไม่ให้มันกลับมาอีก โต้งพึมพำ คืนวันหนึ่ง หลังจากโต้งกลับสู่ชีวิตปกติ เขายืนแปรงฟันหน้ากระจกในห้องน้ำ แต่ในเงาสะท้อนเขาไม่ได้ยิ้ม ภาพในกระจกจ้องกลับมาด้วยแววตาแดงวาบ และยิ้มเยาะ เจ้ายังเป็นของข้า เสียงในหัวดังแผ่วเบา ฉันรู้โต้งพูด เช้าวันหนึ่งในห้องเรียนมัธยม โต้งนั่งเงียบอยู่มุมห้อง เขาไม่พูด ไม่หัวเราะ ไม่สบตาใคร เพื่อนเพื่อนเริ่มสังเกตว่ามีเสียงหนูดังในกระเป๋าเขาทุกวัน และทุกครั้งที่มีคนแกล้งเขา อีกวันเด็กคนนั้นจะหายไป เธอรู้ไหมเด็กคนนี้เคยรอดจากหมู่บ้านร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป ครูกระซิบกับครูอีกคน คืนนั้นโต้งนั่งอยู่ในห้องนอน มองแสงจันทร์ลอดหน้าต่าง เขาเปิดกล่องไม้เล็กๆ ข้างในเต็มไปด้วยกระดูกหนู เงาบนผนังขยับเองโดยไม่มีแสงใดเคลื่อน และในเงานั้นมีราทูยืนอยู่ ยิ้ม โต้งยิ้มตอบเงาเหล่านั้นโอบล้อมเขาไว้ราวกับมงกุฎ ถึงเวลาแล้วราชาของพวกเรา มีเสียงกระซิบ อย่าลืมติดตามชมภาค 3 ต่อนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นิทานบ้านๆด้วยนะคะ